ยินดีต้อนรับเข้าสู่หนังซีรีส์ Street Masterpiece ของเราในค่ำคืนนี้
รายการนี้อาจจะมีเนื้อหาและคำพูดหยาบคาย เด็กๆไม่ควรดู หรือถ้าอยากจะดูก็หาผู้ใหญ่มาดูด้วย ที่สำคัญไม่เหมาะกับคนโลกสวย สวัสดีครับน้องๆวันนี้นะครับเราเข้าสู่รายการ What the Fast นะครับในเวอร์ชั่นที่พามางานปาร์ตี้นะครับหลังจากที่เฮียเนี่ยได้ถอยรถไปนะครับทาง Lamborghini Bangkok นะครับก็จัดงานปาร์ตี้แบบยิ่งใหญ่อลังการนะครับเชิญเซเลบดารามาทั่วฟ้าเมืองไทย ไปดูบรรยากาศภายในงานกันดีกว่า ดูรถคันนี้กันก่อนดีกว่า อ้าว
เดี๋ยวดู
ไปวิ่งมาเหรอครับ คุณช่วยสวัสดีคุณผู้ชมในรายการด้วยนะครับในรายการผมนี่คุณโดนแกล้งตลอดนะครับ
สวัสดีคุยเด็กครับผม
ไปเอ่อเล่นฟิตเนสมาเหรอครับวันนี้
แนว street แนว street โอ้โหนี่ street จริงเฮ้ยบรูโนมาสบรูโนมาสบรูโน
พิธีกรอย่ามายุ่ง
เฮียครับเฮีย
คุณใส่ใจพิธีกรหน่อย
เจ็บผมไหมครับ
เฮียเลยครับ
ผมหยิกไง
โคตรเจ็บเลยเฮียไปแล้ว
ตอนนี้นะครับเอ่อกำลังรอ
ถ่าย
การถ่ายแฟชั่นโชว์เล็กๆน้อยๆอยู่ใช่ไหมแม่
ไม่ใช่ ถ่ายแบบเก็บภาพอะไรเงี้ยไว้ทำในคลิปอะค่ะ
อ๋อ ครูนี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
แต่จะบอกว่าพี่เพชรไม่เคยดูแฟชั่นโชว์มาก่อนตั้งแต่เกิดมา อันนี้ยังไปอีกไปงานไปดูแฟชั่นโชว์บ่อยชอบชอบไปดู
เขาเนี่ยไม่รู้ซะแล้วว่าผมทำรายการบางกอกก็สิบมาสิบห้าปี
ไปสัมภาษณ์เสร็จกลับบ้านรีบไปกินเหล้า
แต่ผมอยู่ในงานแฟชั่นโชว์ตลอดผมรู้
แต่ได้นั่งดูไหม
ไม่ใช่นั่งดูเพราะตอนนั้นไม่ได้ดังไง ก็เป็นแบบพิธีกรต๊อกต่อยอ่ะนึกออกป่ะ
โพสไม่เป็น เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวเจอ ดูแล้วค่ะ
นะมืออาชีพมืออาชีพ ออกมาข้างนอกเรามีข้อตกลงเว้ย อยู่ข้างนอกกูใหญ่แต่อยู่ข้างในบ้านอ่ะ เรียบร้อย
เมื่อกี้ฉันทำท่าอะไรก็ไม่รู้อะฉันทำท่าเนี้ย
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lamborghini สี่ Masterpiece ของเราในค่ำคืนนี้ แต่คืนนี้เราเปลี่ยนทุกอย่างให้เป็น street ให้เป็น hip hop style นะครับ เอาใจทุกคนที่นี่ แต่ตอนนี้นะครับหลายคนจะงงว่ามีภาพวาดของ Lamborghini อยู่หลายช็อตมาก ศิลปินที่คือใคร ผมขออนุญาตเรียนเชิญแขก สาม คนมาเล่าให้ทุกคนฟังก่อนนะครับว่า มันสำคัญขนาดไหนครับ คนแรกขอเรียนเชิญศิลปินของเราคุณชยานินกว้างแก้ว ขอเรียนเชิญคุณอรรถสิทธิ์ปกป้องมาเลย และขอเรียนเชิญอีท็อปณัฐเศรษฐ์ครับวันเกิดคุณวันอังคารนี้มาเร็ว แต่งตัวเหมือนมาจากเมทริกซ์เลยนะครับ เชิญทางด้านนู้นครับ
พี่อุ้มดำเนินรายการแทนอยู่
อ้าวอยู่ๆพี่เพชรจ้ามาโยนขี้เราแบบนี้ได้ไง ก็ตอนนี้เราก็อยู่ในบรรยากาศของงาน Lamborghini Thailand นะคะ ถามว่าวันนี้มาทำไมก็เผื่อว่าสามีจะถอย Lambo ให้สักคัน พูดไปเปรยเผื่อว่าสามีจะได้ยิน ตอนแรกชวนสามีมาด้วยแต่ว่านางก็มาไม่ได้นะคะ วันนี้ก็เลยเป็นตัวแทน เอ บี ซี ดี Family มาดูรถแล้วกันนะคะ
เอาวันนี้อยู่กับคู่หูของผมนะครับผมคุณป้องณวัฒน์นะครับ
เออ ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
แหมหุ้นส่วนทางใจและหุ้นส่วนทาง business ตอนนี้โอ้โหเห็นว่าละครยังไม่
ครับ
on air นะ
ครับกำลัง
กำลังจะ on air
ครับกำลังเร่งถ่ายกันอยู่นะครับ เรื่องวันทอง เอาง่ายๆก็คือเรื่องขุนช้างขุนแผนนั่นแหละแต่เราเล่าในผ่านในมุมของวันทอง
เออ เออ
คือวันทองเนี่ยชอบโดนว่าว่าวันทองสองใจมาตลอด
ใช่ใช่วันทองสองใจ
อ่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามาดูกันว่าเขาสองใจจริงหรือเปล่า เกิดอะไรขึ้นกับเขาถึงแบบทำให้เขาเลือกระหว่างผู้ชายสองคนเนี่ยเลือกไม่ได้
คือขุนช้างเนี่ยเอาแค่ทำเหี้ยกับทุกคนเลย แต่ดีกับวันทองคนเดียวและไม่มีผู้หญิงอื่น ขุนแผนเป็นคนดีช่วยเหลือทุกคนอะไรเงี้ยแต่มีเมียเยอะเพราะว่ายุคนั้นคือเมียเมียเยอะนี่คือมันเป็นบารมี อ๋อคุณเล่นแบบเป็นตัวเองเลย ไม่ใช่
อ่าเรามาเข้าเรื่องรถบ้างดีกว่ารายการ What the Fast หลายคนสงสัยว่ามาสแตงของพี่หายไปไหน
ครับผม
รับไปดูแลต่อแล้วเรียบร้อยนะฮะไปแล้ว
ขอนะจ๊ะ
มันไปแล้วมันเอาไปแล้วบ๊ายบาย
ที่ซื้อรถเพชรเพราะว่าเพชรเนี่ยเป็นคนดูแลรถดีนะครับแล้วก็เป็นคนแต่งเป็นเอาตรงไม่ได้อวยกันเพราะว่าให้ผมมาแต่งเองเนี่ยเอาตรงมั่วแน่นอนแล้วแล้วพอรถเพชรแล้วมาทำเป็นดำด้านเนี่ยมีแต่คนบอกว่าเหมือนรถแบทแมนเลย
เออรอรอ
เป็นแบทแมนก็กระจังหลังนี่ยังไงนะมาเรียกอะไรนะ
อ๋อโลเวอร์
โรเวอร์อันนี้มาสั่งจากเมืองนอกมา
โลเวอร์สั่งมาจากอเมริกา
ครับเสียงท่อก็มีรีโมทเปิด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 ได้
ใช่ ถูกต้องแล้ว
อยากจะหล่อก็ถนนใหญ่ๆก็เปิดไปพอเข้าหมู่บ้านก็เบาหน่อยเดี๋ยวชาวบ้านเขาด่า
อ่าเดี๋ยววันนี้เราสองคนนะครับจะเข้าไปพูดป้ากันข้างใน มีไอ้ภูมิมีไอ้ท็อปนัทเศษมีพีเค
มีแต่คนไม่ดีอ่ะได้ป่ะไม่รู้ผมอยู่ได้ป่ะเนี่ย
กูเข้าไปไม่ได้แล้วแหละพวกมึงอยู่รวมตัวกันนะเอาไปตามเข้ามา
ไปครับไป
ไปตอนนี้ถึงเวลาแล้วเขาเรียกขึ้นข้างบนแล้วครับมีแฟนโชว์
รถ
รถรถยังไม่ได้ขี่เลยครับพี่
เออจริงเหรอวันนั้นด้วยจีบอกออก
ผมว่าน่า น่าจะเดินลอยตามไปเนี่ย
ซื้อมาจอดฮะ
ไม่ไปใครแล้วบอก ปุ่มแอร์เปิดตรงไหนวะ ไม่ได้ขี่มาสี่ปี อันนี้หมอสองหมอสอังครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร บ ครับ
เป็นไงบ้างครับพี่วันนี้พี่เป็นหนึ่งคนที่ใช้แลมโบกินี่มานานมากนานมากใช้มากี่ปีแล้วพี่
ครับ ใช่นานมากใช่ โอ้ถ้ารวมคันแรกด้วยก็จะเป็นสิบครับแต่ว่าคันหลังเนี่ยก็ใช้มาห้าปี
ครับ
คันแรกก็ใช้อยู่ประมาณสามสี่ปีครับคันแรกเป็นกาลาโด
อะไรเป็นแบบว่าจุดที่แบบเฮ้ย เราต้องแลมโบ
อ่า ความรู้สึกผมเนี่ยอ่าตัวของ Lamborghini เนี่ยมันมีดีไซน์ที่สวยงาม
อ่ามันดุดัน
อ่าดีไซน์ที่สวยงามดุดันใช่
ครับ
ผมมองว่ามันเป็นรถแบบแมนแมนอ่ะแมนแมนแบบผู้ชายผู้ชายถ้าเป็นแบบ
อ่าอ่า รถพี่นี่แบบแบทแมนเลยนะ
ใช่ใช่แล้วผมคันหลังนี่เป็น Aventador Roadster
ครับ
ซึ่งซึ่งทุกคันเนี่ยจะเปิดประทุนได้หมดคันแรกเป็น Gallardo ก็เป็น Spider ก็เปิดประทุนเหมือนกันแล้วเราก็ไป wrap ไงเป็น wrap ให้มันเป็นสีแบบเดินเส้นมันก็เลยเหมือนสไปเดอร์แมน
ใช่ตักหมายก่อนเที่ยว
อ่า
เที่ยวแล้วเจอรถพี่สองนี่แอปไปยืนถ่ายหน้ารถเป็นรถตัวเองอ้ยู่ตลอด
ฮะ โอ ไม่หรอกรถเราก็สวยรถเราสวย
เราขึ้นไปปาร์ตี้กันครับพี่ไป
อ่ะขึ้นไปดีกว่าครับ
ไปครับ
ปรบมือด้วยนะให้กับ r e n a s o Motor จำกัดของเรานะครับจัดงานให้ดีกว่านี้ และอีกหนึ่งคนที่ผมบอกได้เลยนะครับว่า คุณต้องปรบมือดังให้ดีกว่า คุณนัทคุณยืนขึ้นมาเลยคนนี้นะครับเนี่ยประธานกรรมการของเรา อ่านั่ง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  วันนี้ของเราจะเป็นแฟชั่นโชว์ที่ถือว่าสุดยอดที่สุดในประเทศไทยเพราะว่าบอกได้เลยครับว่าซุปเปอร์คาร์ที่ผมเคยทำมาตลอด ยี่สิบ ปี ไม่เคยมีใครทำอย่างนี้มาก่อน และที่สำคัญนอกเหนือไปจากนั้น คุณจะได้พบกับแบรนด์แอมบาสเดอร์ของ Lamborghini Thailand เขาบอกให้ผมว่าพูดได้แค่ สิบนาที เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนครับปรบมือหน่อยกับโชว์ของเรา และนี่คือแบรนด์แอมบาสเดอร์ของเราครับชมพู่อารยาเอฮอยเก ขอเสียงปรบมือให้กับชมพู่อารยาเอฮอยเก และตอนนี้แขกผู้มีเกียรติครับถึงเวลาแล้วนะครับกับ Street Masterpiece Fashion Show
When I hear him come like my fuse and then ba-boom. When I hear him come like my fuse and then ba-boom. When I hear him come like my fuse and then ba-boom. See you later, I'm about to blow this up. See you, see you, see you later, I'm about to see you, see I'm about to blow this up. See you, see you, see you later, I'm about to see you, see I'm about to blow this up. See you, see you, see you later, I'm about to see you, see I'm about to blow this up. See you, see you, see you later, I'm about to see you, see I'm about to blow this up. I do what I want when I want.
Yeah, let's go. Bell, the bell, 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 Casino, make some noise. Let them say it, let them say it, let them say it. Oh shit, we got me pull Hey, let them say it, let them say it. No one can't stop me now, though. See, me even talk about yo. Now they be walk on that the hey, let them. I'm talking about soy, talk, go shit. I say you come up with the fire.
ตอนนี้จบแฟชั่นโชว์แล้วนะฮะก็จะถึงช่วงเวลาที่จะแบบว่าปาร์ตี้แบบเต็มๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันดีกว่าว่าการดูแฟชั่นโชว์จบแล้วปาร์ตี้มันจะออกมาในรูปแบบไหนบางคนอาจจะเคยมาแล้วแต่กูเคยมาครั้งแรกไปดูพร้อมๆกันครับผมไป
ตอนนี้ผมอยู่งานดีเจเพชรจ้าเอ้ยไม่ใช่งาน Lamborghini นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปเต็มที่กับปาร์ตี้ครั้งนี้ โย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 แต่ว่าตอนนี้โคตรหิวเลยเดี๋ยวไปดูของกินดีกว่าครับผมไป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  ตอนนี้ผมเจอของกินแล้วครับ เรียงจากแบบไปเนิบๆก่อน อย่างละชิ้น อย่างละชิ้น อืม คอนเทนต์ คอนเทนต์ อืม กินสามอย่างครับเมื่อกี้ รสชาติมันก็ดีหมดแล้วอ่ะ ไม่รู้รสชาติอะไรเป็นอะไรแล้วอ่ะ โอเค เดี๋ยวไปกินอย่างอื่นต่อครับผม
เหลือไว้ทำไมอ่ะเหลือไว้ทำไม
อ๋อเหลือไว้ให้มันทำได้เหรอได้เหรอพี่นิวเอาจริงๆนะ เดี๋ยวไว้อย่างนี้ฮะ เอาเฮ้ย เหลือไว้ทำไมชิ้นเดียวครับผม เอาให้หมดหมดไป อันนี้น้ำผึ้งมะนาวพี่ เป็นน้ำผึ้งมะนาวใช่ไหมน้ำผึ้งมะนาวใช่ไหมใช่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 ไม่ไม่น่าเปรี้ยวมากนะ น้ำผึ้งมะนาวครับน่าจะรสชาติพอดีพอดี โอ้ยติดหวานไปหน่อยติดหวานไปหน่อยน่าจะน้ำผึ้งเยอะอันนี้ อุ้ยใส่โซดาด้วยนี่หว่า
ใครคนที่เพิ่งเดินผ่านจะมองเธอนั้นแค่ตรงนี้ก็ดูดีดูน่ารัก มองใครแต่มองไม่ได้
น้ำผึ้งมะนาวโซดาค่ำคืนนี้
Pile up my paper, let it grow out. If it ain't about no money, I don't go out. I'm too geeky to be preachy, I just show out. Winning and it's looking like a blowout. Pile up my paper, let it grow out. If it ain't about no money, I don't go out. I got way too many missed calls. Think your girlfriend go.
เอาละครับตอนนี้นะครับหมดเวลาแล้วแล้วกลับมาเจอกันใหม่นะครับกับรายการ Whatthefast นะครับอย่าลืมกด subscribe กดติดตามด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
But I ain't go. Hood nigga, ain't too many place I can't go. Tryna fit all of your friends and at the rank go. I'm the only young nigga with a Kango. Chain glow, hang low, scary.